ก็สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมภูบูรณพลกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox จุดพักร้อน map กบเลี่ยนหลากันดีกว่านะครับทุกคน ซึ่งผมได้คอมเมนต์ช่องพี่เขาไปว่า พี่ครับพี่ครับ map จุดพักร้อนขอให้มีทะเลมั่งได้ไหมครับ เนี่ยเขาก็ทำมาให้ผมมันเป็นแบบ ทะเลนะทะเลมันก็ลึกประมาณนี้เวลาผมไปเล่นน้ำแบบมันก็จะลึกประมาณนี้ ใครที่เคยไปเล่นเราเจอน้ำลึกประมาณนี้กดกดไลค์ด้วย ทำไมผมติดอ่ะ เดี๋ยวนะ ผมไปเล่นทะเลลึก เอาล่ะเรากลับมา ก็เริ่มดีกว่า วัดซึ่งวันนี้ เราก็จะมาชมวิวจุดต่างๆใน พักร้อนนะ วันนี้ก็ ก็ไม่มีอะไรบ้างเราจะมาสำรวจจุดพักร้อนกัน ก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ลานเหมือนกันแหละผมอะ ก็พอจำอะไรไม่ค่อยได้แต่ จำได้อยู่ว่ามันมีไอ้นั่นอะไอ้ที่จับกบอยู่บนนู้น แล้วก็ร้านอาหารเนี่ยพวกนี้ น้ำตกอย่างสวยจำได้ว่ามันมี เอ บี ซี กบเล่นหลามอยู่ในนี้ด้วย ตรงนู้นจะเป็นเอเลี่ยน เห็นไหมเอเลี่ยนตรงนู้น ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นฉลาม ส่วนพี่กบอย่างนั้นเหรอพี่กบก็อยู่ที่ศาลาตรงนู้นอะ เดี๋ยวผมพาไปดู นั่นน่ะพี่กบเขาจะอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย พี่กบบอกว่า สวัสดีทุกคนขอให้สนุกกันนะ ก็ ไปสนุกกับเพื่อนฉลามบอกว่าฉันอยากว่ายน้ำจังโยย แบบพี่เขาอัปเดตมา ผมว่าก็หลายวันอยู่ตอนเขาอัปเดตอะผมลองเล่นดูผมว่าก็สนุกอยู่เลยผมก็มาทำคอนเทนต์ มีตำรวจกับเออไออะไรนะขโมยเพชรให้เราด้วย มีอยู่สองอย่าง เปิดเพลงเต้นหน่อยดีกว่า
It's raining tacos from out of
เฮ้ย พักร้อนมีใครบ้างเนี่ย ก็ตกกระจายหมดนึกว่ามีผมแค่คนเดียว มีหลายคนเลยนะ นั่นน่ะ มาตกปลากันดีกว่ามา ตกปลาเลย ตกปลาจับจ้อสูง เป็นไงอย่างหล่อเท่งเหล่งท่องอะครับทุกคน รอจนกว่าปลามันจะมาแล้ว ซึ่งเขาบอกว่าปลามันจะมานานนิดนึงนะทุกคน ก็ต้องรออะ ออกไปเล่นไปเล่นไป เนี่ย อู้ได้ปลาสีทองว้าวว้าว พี่เขาบอกว่าถ้าเติมถ้าเติมไปนั่นน่ะในร้านค้า เดี๋ยวนะพี่เขามีปัดอยู่กันถ้าเติมไปเบ็ดตกปลาสีทองอ่ะ มันจะได้แต่ปลาดีๆมันจะตัวร้ายๆจะไม่ได้ มันจะได้แค่ตัวสีเขียวกับสีทองเนี่ยไอสีนะไอสีเทาจะไม่ได้เนี่ย แค่เบ็ดตกปลาปกติก็ได้แล้วนะ ผมผมตกใจหมด ผมก็นึกว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ ผมก็นึกว่าอันนี้ขายสองพัน สามพัน สี่พัน แตกต่างกันเลยก่อนนั้นเนี่ย ที่ตอนที่ผมมาเล่นช่วงแรกๆอะ ตอนประมาณ กี่วันที่แล้ววะ แต่ก็ผ่านมาประมาณหลายเดือนอยู่นะ ประมาณหนึ่งเดือนครึ่งเลยมั้ง หรือว่าสองเดือนก็ไม่รู้ แมปพี่เขาทำมาประมาณ อาจจะสองเดือนหรือเปล่า เพราะว่าตอนแมปพี่เขาเริ่มมาผมก็ลองไปเล่นดู ผมก็เล่นตั้งแต่นั้นแหละ ตั้งแต่แมปพี่เขาสร้าง ซึ่งตอนนั้นผมยังไม่ทำคอนเทนต์ไง ตอนนั้นผมยังไม่ทำคอนเทนต์เลย เพิ่งมาได้ทำวันนี้ ซึ่ง เราจะมาหาเรื่อยๆเรื่อยบอกว่าอย่าเตะหัวฉัน โอเค ผมไม่ฟัง ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนเต็นท์นะ เดี๋ยวเขาเอาไอ้นี่มาไว้ด้วยเหรอ ตอนนี้ทำไมผมตัวผอมปรับให้เป็นตัวเล็กดีกว่า นี่คือสไตล์สไตล์เวอร์ชันที่ผมชอบ ปรับให้สูงดีกว่า โอเค ผอมแห้งแรงน้อย สูงแต่พองผอมแห้งแรงน้อยนะครับ หวัดดีเจ้าเอเลี่ยน โดดลงน้ำทีนึงแล้วกันนะทุกคน ช่วงนี้ ก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะผมอะ ปรับป้าแป๊บนึง คนที่ขโมยเพชรอะจะมาอยู่ในคุกกลางน้ำตรงนี้นะ ซึ่งผมไม่สามารถเข้าไปได้ ซึ่งตำรวจต้องจับผมก่อน ทำยังไงล่ะนั่นเหรอ เราจะเป็นตำรวจหรือว่าจะเป็นโจรก็ได้ ถ้าเป็นโจรอะโดนตำรวจจับ พอโดนตำรวจจับเราก็จะมาอยู่ในคุกนี้ มีเวลากำหนดให้ด้วย ถ้าเราเป็นตำรวจก็ต้องจับโจรให้ได้ แต่เป็นตำรวจยากนะ ไม่ มันเป็น มันเป็นได้ แต่ว่าถ้าเวลาจับโจรมันจับยาก เดี๋ยวมาเล่นชิงช้าผ่อนคลายสักหน่อย ตอนนี้ผมมีเงินกี่บาทแล้วเนี่ย มีเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบกับเงินหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ใครให้ยืม ใครให้ยืมหมื่นหนึ่งเพื่อจะให้ผมไปซื้อโทรศัพท์ เดี๋ยวผมเอาเงินคืนนะครับ เงินหมื่นหนึ่งตรงนั้นอะ เพราะผมต้องการซื้อโทรศัพท์เนี่ย ตอนนี้ผมไม่มีตังค์อะ ตก ตกปลาก็ได้แค่ตัวละร้อย ตัวละร้อย ตัวละยี่สิบ ตัวละห้าสิบ ผมว่าอนาคตพี่เขาต้องเพิ่มเงินแน่ๆเลย เมื่อก่อนก็วิ่งมานั่งไม่ได้ใช่ไหม แต่ตอนนี้นั่งได้แล้ว วันนี้ก็มาทำคอนเทนต์วันแรกเลยนะผมอะ หวัดดีไอ้เพื่อน นายแค่เวลร้อยแปดอีกเหรอ นายเพิ่งเล่น คนนี้เขาไม่ได้เป็นสมาชิกนะ ถ้าสมาชิกมันต้องเขียนข้างบนว่าสมาชิกปกติ แต่ถ้าเราเติมมันนะ ไอ วี ไอ พี อ่ะ แล้วก็มัน มันจะเขียนว่าสมาชิก วี ไอ พี ถ้าคุณเติม วี ไอ พี ตรงเนี้ย นะ เดี๋ยววันนี้ผมเริ่มหิวแล้วผมจะไปซื้อ เดี๋ยวเราต้องกิน ต้องกินของคาวก่อนถึงจะมากินของหวาน นะทุกคน เราจะมาที่ร้านอาหารนี้กันเลย ร้านอาหารนี้ก็มี หมูปิ้งแบบโคตรสมจริงผมว่าที่นี่แหละ บอกเลยอาหารที่นี่อร่อยอะ เชฟครับ ขอหมูปิ้งสมจริง เอ้ยดูว่าจะเอากุ้งนี้มานั่นเอาหมูปิ้งมาแล้วกัน มานั่งกินกันเลย แต่ตัวผมตัวรู้เหรอ นั่งเลยก็ได้ มา หมูปิ้งเนี่ยเหมือนสมจริงมากเลยนะ ถ้ากดเล่นร้านดูอยู่กดติดตามผมด้วยนะครับ ผมไม่มีผู้ติดตามเลย ผมอยากผู้ติดตามหนึ่งแสนมาก เดี๋ยวอนาคตผมจะมาทำคอนเทนต์ให้ดีๆ เพื่อที่จะให้ทุกคนเข้ามากดติดตามช่องผม ก็ช่วยกดติดตาม ผมไม่มีผู้ติดตามทำไมผม โอเค ทำไมคนดูเหมือนน้อยนะ แต่พอดูในนี้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่ตัวนี้เขาเพิ่มมาแล้ว ก็มานอนได้แต่ตัวผมทะลุนี่แหละ ไปเถอะ นี่แมปผมก็จะประมาณ เว็บของผมก็จะประมาณนี้นะ เมื่อกี้ผมพูดผิด เดี๋ยวไปเล่นเล่นน้ำโซนนู้นไม่ได้ ไม่กล้าไม่ค่อยกล้าไป ไม่มีคน หรือบางทีคุณอาจจะโดนปลาฉลามยอ ก็คือไอ้หลามนั่นแหละเลยกล้ามาเล่นโซนนี้มากกว่า มันนี่ ว่ายน้ำทักกุนเชียง กุนเชียง นี่เป็นไงว่ายน้ำทักกุนเชียง ไหนลอง ว่ายน้ำทักกุนเชียง เอาไม่ว่ายแล้ว ตลกปลาดีกว่าทุกคน เอาถือจะตกปลาแต่ถือไม้กวาด เราจะมาลุ้นกันว่าเราจะได้ปลาสีอะไร อันนี้ผมเล่นในโทรศัพท์นะ มันก็เลยใส่ได้แค่แบบ เนี่ย ผมก็ใส่ได้แค่แบบ แค่เนี่ย แค่สามอย่างเท่านั้นเนี่ย โอ้โห ได้ปลาสีเทา ก็ดูในกระเป๋าเอาเองกันแล้วกันนะ ผมเล่นในโทรศัพท์นะ ผมไม่ได้เล่นใน ผมไม่ได้เล่นในคอม การเคลื่อนไหวผมก็ง่ายกว่าเล่นคอม เล่นคอมนี่ เคยเล่นอยู่นะ แต่ว่าผมไม่ทำคอนเทนต์ไง ผมคิดว่าจะทำคอนเทนต์อะไร แต่ว่า ผมจะมาทำวันนี้ดีกว่า ซึ่งมาทำวันนี้ก็ ผ่านมาประมาณสี่ปีแล้ว ตั้งแต่สองพันยี่สิบ เดือนกุมภาพันธ์ วันที่แปดกุมภาพันธ์ ผมน่าจะทำคอนเทนต์ตั้งแต่ปีนั้นแหละ แต่ผมไม่ทำ มาทำปีนี้ดีกว่า ปีนี้มันดีกว่าเยอะเลย ใครที่ อยากให้ผมเล่นแมปไหนหรือว่า ให้เล่นแมป Roblox ตรงไหนเนี่ย ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่น หรือว่าใคร ใครที่อยากกดไลค์หรือว่าอยากคอมเมนต์อยากให้ผมเล่นแมปไหนก็ บอกผมได้นะ แต่ไม่เอาแมปน่ากลัวนะ ไม่เอาแมปเกี่ยวกับ เติมน้ำมันด้วย ผมไม่ชอบ เออเราเล่น แต่ว่าผมไม่เอาแบบนั้นนะ เพราะผมคนไม่ไม่ไม่ชอบเอาอะไรแบบนั้นอยู่แล้วนะ สำหรับสำหรับวันนี้เราก็จะมา กินข้าวผัดกะเพราหนึ่งจานแล้วกัน ซื้อยังเนี่ย อยู่ในกระเป๋า ข้าวผัดกะเพรา มากินกันเลยไม่ได้กินข้าวมานาน งอก งอกเอาหมดแล้ว ลองตัวสูงด้วยทุกคนมันจะเป็นยังไง วุ้ม กินแล้วตัวสูงเลย ข้าวผัดกะเพรานี่มันดีจริง ไปแล้วครับ ไม่มีโจรตกปลาด้วย เดี๋ยวลองไปเป็นตำรวจดีกว่า เอ้ยแต่ไม่ได้นี่ถือไม้นี่อยู่ เอาไม้นี่ไล่ฟาดโจรได้ปะ เอ้ยมานี่เจ้าโจร นั่นไงโดนโดนตำรวจของครับคุณตำรวจ จุดพักร้อนมาเดี๋ยวเราจะมาอ่านกัน เป็นสถานที่พัก ผ่อนหย่อนใจ ชื่นชมธรรม ธรรมชาติ พูดคุย ครบประปะ ปะกับ ผู้คนและอื่นๆอีกมากมาย จุดพักร้อน จักรยานผมไม่ซื้อ ผมไม่มี Robux เดี๋ยวถ้าข้างหน้าผมมี Robux เดี๋ยวผม จะมา ไอ้นั่นได้นะ ซื้อจักรยานให้ดู ซึ่งรูปพี่กบตอนนี้นั้นพี่กบได้ หายไปแล้ว เฮ้ย สามารถ สามารถไอ้นี่ได้ เติม Robux ได้ สูงสุด หนึ่งล้าน Robux ไม่เติมครับแบบเนี้ยเดี๋ยวนับก่อนหน่วยสิบร้อยพันหมื่นมีแค่หนึ่งหมื่น Robux ผมไม่มีอ่ะ ผมมีแค่สิบ Robux ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยครับทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน ซึ่งคลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบาย ไปเลย